สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกครับ นี่คือตามหงส์ลงสนามครับ หลังจากจบเกมที่ว่ากันว่ายากที่สุดเกมหนึ่ง ในทุกฤดูกาลของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ นั่นก็คือการไปเสมอที่รังกูดิสันพาร์คนะครับของเอเวอร์ตันนี่คือเกมสุดท้ายด้วยนะครับที่เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้จะเล่นที่กูดิสันพาร์คครับ หลังจากที่พวกเขาใช้สนามนี้มา 133 ปีท่านผู้ชม แล้วก็ได้ กำลังจะเลิกใช้สนามนี้นะครับใน สิ้นฤดูกาลนี้แล้วก็ไปใช้สนามใหม่ที่แบรมบลีย์มอร์ซึ่งห่างออกไป 3 กิโลกว่าๆนะครับจบลงด้วย 2-2 มีเรื่องราวต่างๆ มากมายครับวันนี้แล้วเดี๋ยวผมเคาะมา 4 ประเด็นแต่ ย้ำกันอีกทีนะครับว่าไฮไลท์ของการแข่งขันกับ Online Station และ BeeLamsingTV เนี่ยนะครับอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ ส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล้วนเลย และก็จะสามารถเปิดให้แฟนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับได้ติดตามเนื่องจากว่าไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ได้แค่ เปิดได้แค่ได้ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเพราะว่าแฟนรายการเนี่ยอยู่ที่นี่ หลายประเทศมากนะครับและที่สำคัญก็คือหลายท่านที่ซื้อทริปทัวร์ไปดูฟุตบอลกับผมเนี่ยนะครับท่านหนึ่งอยู่อเมริกานะครับท่านหนึ่งก็อยู่รัฐหนึ่งท่านหนึ่งก็อยู่รัฐหนึ่งอีกท่านหนึ่งจะไปก็อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอทักทายทุกท่านผ่านทางคลิปนี้ไปติดตามกันเลยจ้า BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ ท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนเกมนะครับ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหน เกมนี้จะกลายเป็นตำนานไปตลอดนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นตำนานจริงๆ ลุงลังมากเลยนะครับ ผมยังมี Facebook Fanpage ให้กับทุกท่านได้ติดตามนะครับที่ BeeLamsingH Fanpage ผมมี Twitter ครับที่ B แหลมสิงห์นะครับ แล้วก็มี TikTok รวมไปถึงที่ YouTube แห่งนี้ฝากไปตำกันได้นะครับ ผมเริ่มต้นข้อที่ 1 ครับ ข้อที่1เนี่ยในความเป็น Merseyside Derby เพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ Merseyside Derby ครั้งนี้เนี่ย คือหลายครั้งแล้วท่านจะเห็นเลข 1995 แล้วครั้งนี้เนี่ยมีเลข 30 มาอยู่ด้วย นั่นก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยนำไปขยี้แฟนบอลเอเวอร์ตัน เพราะว่าแชมป์สุดท้ายที่เอเวอร์ตันได้ก็คือปี 1995 นะครับในยุคของโจรอยนะครับที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพ1-0 จากพอลไรดาว แล้วเลข 30 มันก็คือ 30 ปีครับที่เอเวอร์ตันไม่ได้ถ้วยอะไรเลยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทั้ง2ทีมเนี่ยต่างเป็นยอดแสบซึ่งกันและกันมาโดยตลอดและตลอดเวลาด้วยและเชื่อว่าตลอดไป ผมย้ำอีกทีหลายคนชื่นชอบนะครับแล้วก็อยากให้เติมข้อมูลนี้เผื่อท่านที่ไม่ทราบผมเน้นย้ำนำเรียนในข้อที่1เอเวอร์ตันเนี่ยย้ายออกจากแอนฟิลด์เมื่อปี 1892 นะครับก่อนหน้านี้เอเวอร์ตันใช้สนามมาก็คือ 1 เซนต์โดมิงโกนะครับเป็นโบสถ์2เนี่ยที่พรีโอลีสตรีทนะครับ3ที่แอนฟิลด์แล้วก็ 4 ที่กูดิสันพาร์คกำลังจะย้ายไปสนามที่ 5 ในประวัติศาสตร์ทีมนะครับก็คือที่แบมบรีมอร์หรือว่าเอเวอร์ตันสเตเดียม เมื่อปี 1892 นะครับจอร์จมานจากพรรคเสรีนิยมนะฮะชิงเก้าอี้ เจ้าของทีมมาจากจอห์นโฮลดิ้งซึ่งมาจากพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับทั้งสองฝ่ายต่างสู้กันในเรื่องของการเมืองมาอยู่แล้วการเมืองท้องถิ่นทั้งคู่นะครับแข่งกันในสนามการเมืองยังไม่พอยังมาชิงกันที่ สนามกีฬาด้วยนะครับก็เป็นแบบนี้แม้ว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าแม้ว่าแนวคิดของทั้งสองฝั่งจะไม่เหมือนกันนะครับเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมเนี่ยแต่ทั้งจอห์นโฮลดิ้งแล้วก็จอร์จมานเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเอเวอร์ตันในตอนนั้นเนี่ยควรดำเนินธุรกิจในฐานะบริษัทจำกัด อย่างไรก็ตามพอลงลึกไปในรายละเอียดนะฮะทั้งสองคนคิดต่างกันจอห์นโฮลดิ้งเนี่ยอยากให้มีทั้งหมด 12,000 หุ้น ขณะเดียวกันเนี่ยจอร์จมานต้องการให้มีแค่500 หุ้นเท่านั้นเมื่อสรุปกันไม่ได้ทั้งสองฝ่ายก็เลยจัดประชุมพิเศษก่อน 25 มกราคม 1892 ที่ลิเวอร์พูลคอลเลจในชอว์สตรีท พอได้ข้อเสนออันนั้นเสร็จเรียบร้อย ก็มาเลือกตั้งกัน 15 มีนาคม 1892 นั่นแหละครับ ซึ่งหนนี้ข้อเสนอของจอห์นโฮลดิ้งฝ่ายพ่ายแพ้นะครับจอร์จมานบอกว่าถ้าจอห์นโฮลดิ้งแพ้ แล้วเลือกตั้งเอเวอร์ตันจะต้องย้ายไปสนามแห่งใหม่ สุดท้ายจอร์จมานชนะนะครับแล้วก็ย้ายไปพร้อมกับวลีบอกว่าเรามีทุ่งหญ้าอันเขียวขจีรออยู่นั่นคือ The Mare Green Field ที่วอลตัน นั่นจะเป็นสนามใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือวอลตันเบรกนะฮะถนนวอลตันเบรกที่วิ่งผ่านหลังแอนฟิลด์นะแล้วก็ตรงไปหน้าสนามเอเวอร์ตันเพื่อเข้าสู่กูดิสันโรดนะครับตรงนั้นแหละครับก็คือสนามกูดิสันพาร์ค จนปัจจุบันมันเหมือนคนใจดำเหมือนกันที่ทิ้งแอนฟิลด์ไปให้ว่างเปล่าก็เลยต้องทำให้จอห์นโฮลดิ้งเนี่ยต้องคิดสถาปนาสโมสรใหม่ขึ้นมาตอนแรกจะตั้งชื่อเอเวอร์ตันเหมือนกันมันไม่ได้นะครับ <laughs> จะตั้งชื่อซ้ำเป็นเอเวอร์ตัน2อันเลยนะครับสุดท้ายชื่อว่าลิเวอร์พูลตามชื่อเมือง2ปีให้หลังครับ1894ทั้ง2ทีมขึ้นชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดดิวิชั่น1ในสมัยนั้นหรือว่าพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันเอเวอร์ตัน เล่นเกมแรกที่เจอกับลิเวอร์พูลที่กูดิสันพาร์ค13 ตุลาคม 1894 นะฮะและชนะไป 3-0 ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เจอกันแต่ดูเหมือนว่า ทีมน้องที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยจะโดดเด่นกว่าทีมพี่ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน แต่การเจอกันยังไงก็ไม่เคยง่ายนะครับบทสรุปจากคู่เมื่อคืนนี้ที่เสมอกัน 2-2 เนี่ย 15 ปีหลังสุดที่กูดิสันพาร์คลิเวอร์พูลไปชนะได้ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับชนะเอเวอร์ตันชนะ 2 ที่เหลือเสมอถึง 9 เกมนะครับ รวมแล้วการเจอกันเนี่ย245 ครั้งแมตช์อย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลชนะ 99 เอเวอร์ตันชนะ 68 และเสมอกัน 78 นะครับ ผมขออธิบายเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะว่ากูดิสันพาร์คเนี่ยเป็นการย้ายสนามนะครับเอเวอร์ตันย้ายจากกูดิสันพาร์คและยังอยู่ในเมืองเดิมนะครับไม่ได้ย้ายเมืองอย่างที่หลายเพจเนี่ยหรือว่าหลายที่เขาจั่วลมนำเสนออย่าไปเชื่อนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยจะไปอยู่ที่ท่าเรือแบรมลีย์มอร์ถนนรีเจนต์สตรีทนะครับรีเจนต์สตรีทเป็นเส้นเดียวกันเลยกับโรงแรมไททานิก ซึ่งเป็นโรงแรมที่นักบอลลิเวอร์พูลพักนะครับตรงสแตนลีย์ด็อกเพราะนั้นแล้ว จากที่เคยอยู่กันก็เรียกว่าเป็นศึกจิกโกกิโลเดียวกลายเป็นจิกโก3โลเศษนะฮะหลังจากนี้ก็ประมาณเกือบ4กิโล เอาง่ายๆจากเคยอยู่กันเนี่ย ระหว่างเซ็นทรัลลาดพร้าวกับยูเนียนมอลล์นะฮะก็ขยับไปเป็นยูเนียนมอลล์กับแยกสุทธิสารแล้วกัน <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้นะครับก็บันทึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่สนามกูดิสันพาร์ค120 นัดตลอดกาลจำง่ายเลยครับและทั้ง2ทีมชนะทีมละ41 เกมครับ เสมอกัน38นะครับ ลิเวอร์พูลยิงได้มากกว่าครับ149 ประตูส่วนเอเวอร์ตันยิงได้143 ประตูนะครับนี่คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2ครับไมเคิลโอลิเวอร์ครับท่านผู้ชมครับ การทดเวลาเลยมา ถ้ามองกันตรงๆก็คือการ follow water นะครับผมไม่ได้ติดใจอะไรกับการที่ ทดเวลาเกินนะอันนี้เป็นมุมผมนะครับแต่มันติดตรงที่มีปัญหาในเรื่องหลายๆลูกในการตัดสินโดยเฉพาะลูกจังหวะช่วงทดเจ็บนาทีแรกที่ซาร่าหลุดขึ้นไปแล้วก็โดนล้อมเตะนะฮะโดนล้อมอยู่แล้วก็โดนเตะ ไม่เป่านะครับไม่เป่า ทีนี้ มาถึงประเด็นของการแจกใบแดงหลังเกม ระหว่างเคอร์ติสโจนกับ ดูกูเร่ก็ถือว่าไม่แปลกเหมือนกันเพราะว่าเป็นต้นเรื่องนะครับทั้งสองคนโดนใบเหลืองไปแล้วดังนั้นการโดนเหลืองอีกใบหนึ่งและเป็นใบแดงเนี่ยถือว่าปกติแต่มันแปลกตรงที่แกแจกใบแดงให้กับกุนซือลิเวอร์พูลและผู้ช่วยในทันทีอันนี้คงต้องตามดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าพูดว่าอะไร ถ้าจะมองในกรณีที่ว่าจับมือ เดินไป shake hand แล้วบีบมือเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนทำผมยกตัวอย่างเลยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยก็เคยบีบมือไมเคิลโอลิเวอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าไมเคิลโอลิเวอร์แกไฟธาตุแตกมีนัยยะสำคัญอะไรอย่างไรนะครับ <laughs> หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมมองว่าไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์สำคัญ ยกมาแค่2ข้อฮะก็คือกรณีที่ฟานไดเจ็บหนักเมื่อฤดูกาล 2020-21 ตอนนั้นโอลิเวอร์กับเดวิดคูตเนี่ยก็เอาหูเอานาเอาหูไปนาเอาตาไปถั่ว แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรโดนฟานไดเจ็บลิเวอร์พูลพังนะฮะในปีนั้น แล้วก็ในแมตช์ที่เชอร์มี่โดกูเนี่ยประทับสายตีนครับเข้าไปที่อกของอเล็กซิสแมคลิสเตอร์อีกนิดเดียวก็เข้าปากแล้วนะครับ แต่ไม่ให้อะไรเลยในนาทีสุดท้ายในเกมลีกที่แอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมว่าไมเคิลโอลิเวอร์มีปัญหาครับ ผมขอพูดถึงเขาแค่นี้ ผมรู้สึกว่าเขามีปัญหานะครับ ข้อที่ 3 ครับ ใบแดงของอาร์เน ชล็อต ในเกมนี้ต้องบอกว่าชล็อตเองโอเคหมดละ หลายคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมช่วงท้ายเนี่ยไม่เอาวอเตอร์เอนโดลงไปปิดเกม ท่านสังเกตนะฮะ ช่วงหลัง ลงไป ไล่ไม่ทัน ไล่ไม่จน อันนี้ก็ต้องยอมนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ อาร์เน ชล็อตกับผู้ช่วยนะครับ ก็คือซิปเก้ฮูชอปเนี่ยนะครับ โดนใบแดงโดยตรงนะ จากการเข้าไปพูดอะไรบางอย่าง หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ในระหว่างการ shake hand กับไมเคิลโอลิเวอร์ โดยลิเวอร์พูลเนี่ยยืนกรานว่าลูกยิงตีเสมอของเจมส์ทาคอฟสกี้นะฮะในนาทีท้ายๆเนี่ยนะครับไอ้90+8เนี่ย ควรจะถูกตัดสินว่า ไม่ได้ประตู เพราะว่ามีการผลักคู่แข่งไปก่อน รวมถึงการทดเวลาเจ็บเนี่ยเกินไปถึง 3 นาที หลังจากนั้นเนี่ยก็ มันมาจากจังหวะที่นักเตะเอเวอร์ตันปะทะกันเองด้วยนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในนาทีที่ 94.47 แล้วโอลิเวอร์เนี่ยก็ทดไปอีก 2 นาทีจึงเป็นชนวนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิทธิ์อุทธรณ์นะครับ หลายคนตั้งคำถามมาในคลิปก่อนนั้นนี่ผมเลยเอามาตอบ มีสิทธิ์อุทธรณ์แต่ถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่านเนี่ย จะโดนแบน 2 เกม นั่นหมายว่าจอห์นนี่ไฮติงก้านะครับจะเป็นคนที่รับหน้าที่คุมทีมบน touchline นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ ก็คือเรื่องของกุนซือก็คืออาร์เน สล็อตปิดท้ายด้วยข้อที่ 4 ครับ ภาพชัดของพรีเมียร์ลีกนะครับ คือในเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ภาพเดิมนะครับเอเวอร์ตัน สู้สุดชีวิตเพื่อหนีตายเอาตัวรอดส่วนลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์มันเป็นอย่างนี้มาให้เห็นมา 20 กว่าปีแล้วนะครับ ดูเกมยังไงมันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมโมฮาเหม็ดซาร่าเอง ทำ double double ครับก็คือทั้งยิงทั้งจ่ายได้เป็นนัดที่ 40 แล้วนะครับสำหรับซาร่านะก็ฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียว 9 ครั้งแล้ว ทำสถิติใหม่ของสโมสรแซงหน้าสตีเวนเจอราร์ดที่ทำไว้ 8 นัด เพราะนั้นจบเกมนี้ในพรีเมียร์ลีกทุกทีมลงเล่นไป 24 เกมเท่ากันฮะ ทีนี้ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงด้วยการมี 57 คะแนน ขยับช่องว่างหนีอาร์เซนอลจาก 6 เป็น 7 นะฮะ เหลืออีก 14 เกม นะส่วนเอเวอร์ตันมี 27 คะแนน หนีโซนอันตรายได้แล้ว 10 แต้ม แต่ยังอันตรายอยู่ สัปดาห์นี้สุดสัปดาห์อาร์เซนอลจะเตะก่อนนะฮะ ลงเล่นในวันเสาร์เวลา 19:30 น.ด้วยการไปเยือน King Power Stadium ของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังหนีตกชั้น ขณะที่ลิเวอร์พูลจะเฝ้าบ้านครับพบกับหมาป่าวูฟที่กำลังหนีตายเช่นกันในวันอาทิตย์นี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับก็ สนุกแน่อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะไล่ล่าขึ้นมาแต่อย่าลืมนะครับว่าอาร์เซนอลล่าสุดเนี่ยไคฮาแวร์ตเจ็บไปอีกคนนะฮะแนวรุกข้างหน้าหายไป 4 แล้วนะครับไคฮาแวร์ตนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเชซุสแล้วก็บุคโยซากาตอนนี้ก็เท่ากับเหลืออยู่แบบจากชุดใหญ่เนี่ย2แล้วก็เด็ก1คนนะครับสำหรับปืนใหญ่ ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับเอาล่ะนี่คือตามหงลงสนามจากเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา7คะแนนแล้วสบายนะครับอันนี้ก็ถือว่าการไปเยือนถิ่น กุยสันพาร์คนี่มันยากปีที่แล้วลิเวอร์พูลก็ไปแพ้มานะปีนี้ไปเหนียวแต้มมานะครับถือว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยไปกระชากแต้มเช่นเดียวกับเอเวอร์ตันก็กระชากลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับคู่นี้มันไม่เคยยอมกันอยู่แล้วสมศักดิ์ศรีดาร์บี้แมตช์ที่สุดแสนจะลุงลังส่วนไมเคิลโอลิเวอร์ผมไม่มีอะไรพูดมากวันนี้แล้วฮะนอกจากไม่ไหวจริงๆนะครับเอาละฮะช่วงท้ายนะครับท่านผู้ชมก็ในคลิปนี้ผมขออุทิศให้กับน้องชายสุดที่รักของผมคนหนึ่งในวงการกีฬาครับก็คือหน่อยปากน้ำนะครับกิติพงศ์พรชัยอดีตนักสนุกเกอร์ เยาวชนชนะเลิศแห่งประเทศไทยทีมชาติไทยรวมไปถึงเฮดโค้ชนะครับเป็นโค้ชของทีมชาติไทยนะครับของวงการสนุกเกอร์ ก่อนเข้ามาอัดคลิปนี้ ไม่ถึง5นาทีผมได้ทราบข่าวร้ายว่าน้องจากไปนะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณ ของกิติพงศ์พรชัยหรือว่าหน่อยปากน้ำเนี่ยเดินทางครั้งต่อไปเดินทางครั้งใหม่ขอให้หน่อยเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ หน่อยเนี่ยมีความ ครั้งแรก กับผม2ครั้ง2อันด้วยกันนะครับ ครั้งแรกเลยก็คือปี 2001 ครับหน่อยปากน้ำและบีแหลมสิงห์ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกพร้อมกันด้วยการไปซีเกมที่มาเลเซียผมไปในฐานะทำข่าวครั้งแรกในชีวิตออกนอกประเทศแผ่นดินแม่ส่วนหน่อยปากน้ำเนี่ยเดินทางครั้งแรกในฐานะผู้เล่นเยาวชนที่อยู่ในทีมเพื่อไปหาประสบการณ์นะฮะก็จะบอกว่าเป็นไปหาประสบการณ์เป็นตัวสำรองไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ก็คือปี 2013 ครับ ผมเดินทางไปอังกฤษพร้อมกับ คณะแล้วก็หน่อยปากน้ำด้วยนะครับเดินทางไปซิกเรตนะครับหน่อยเนี่ยเป็นแชมป์ซิกเรต แล้วหน่อยไม่เคยไปโอลด์แทฟฟอร์ด หน่อยเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน้ำดีคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไปโอลด์แทฟฟอร์ดครั้งแรกนะครับตอนแรกเราแกล้งหน่อยอยู่ตลอดเวลาเลยบอกว่าเราจะไม่พาไปโอลด์แทฟฟอร์ดหน่อยก็โอ้ เหมือนกับแบบว่ายอมแล้วนะครับไปอยู่นั่น4คืนจนกระทั่งวันสุดท้ายก่อนกลับเนี่ยเราพาน้องไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดอยู่ชุ่มฉ่ำเลยเป็นวันก่อนกลับนะฮะและผมเป็นคนถ่ายภาพ ให้กับหน่อยเนี่ยที่หน้าโอลด์แทฟฟอร์ด เป็นครั้งแรกที่คนชอบฟุตบอลอ่ะ แล้วได้ถ่ายรูปกับสนามฟุตบอลที่เขารัก ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ